ดีกว่าเนาะตรงไปข้างหน้าซอยสิบเก้าเป็นถนน ถนนที่กลางบ้านทางฝั่งโน้นเลยหมู่เท่าไหร่หมู่หมู่สี่นะไปทางหมู่สี่ตรงไปสี่แยก
ฮะ มาแล้ว ตื่นแล้วแล้วยัง ออกไปแล้ว
บ้านเกิ้งนะสี่แยกบ้านเกิ้งก็ตรงเข้าไปสู่ชุมชนบ้านขาพัฒนา
แล้วไป ไปเยี่ยวแล้วออกมาไป
อ่าแล้วก็ตรงไปถนนมิตรภาพ
คอยว่า เออแล้วขอไปห้องน้ำแล้วออกมาไป
ผ่านไป อ่าผ่านไปตะวันนาผ่านไปตรงนี้แหละเข้าตลาด อ่าข้ามทางรถไฟไปที่ตลาดแล้วก็ จะเลี้ยวที่สี่แยกไปทางโรงเรียนขอขอห้า ก็จะผ่านไปที่บ้านหนองลุงพุกหนองลุงพุกแล้วก็จะต่อไปที่
ข่อยว่าแม่นเล่ายางตายไปแล้วนะ
วัดป่าพุทธชัยมงคลนะพรุ่งนี้จะไปจำพักที่วัดป่าพุทธชัยมงคลนะโยมนะ ถ้าญาติโยมใครอยากจะร่วมในการ
นี่มายืนเบิ่งข้างนอกก็เห็น
เดินธุดงค์ธรรมภาวะผู้นำแห่งสงฆ์อำเภอบ้านไผ่
ไม่เตี้ย มายืนเบิ่งข้างนอกนี่ก็เห็นนี่ยืนซึ่งพวกเสาเนี่ย
ซึ่งจัดกันทุกปีโยม เมื่อปีใหม่ทุกปีระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่สิบของทุกปี
เออยืนซึ่งพวกเสาแล้ว
แล้วแต่เขตที่จะไปโดยที่คณะสงฆ์นี้จะได้ทำอย่างนี้เพราะพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าอำเภอบ้านไผ่ได้ปรารภกับคณะสงฆ์ไว้แล้ว ว่าในช่วงปีใหม่ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบนี้เราจะรวมกัน คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาแต่ละบ้านที่พอมาได้เราจะรู้ปฏิบัติธรรม โดย เดินไป ให้บุญ ไปแผ่เมตตาให้หมู่บ้านต่างๆที่เดินผ่านไป และในตำบลนั้นๆอีกด้วยของทุกปีนะโยมนะถ้าโยมจำได้ก็จำไว้เลยนะโยมนะเขียนไว้ปฏิทินทุกปีเลยว่าวันที่ห้า มกราถึงวันที่สิบมกรานี้ จะเป็นการปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์อำเภอบ้านไผ่นะจะไปทางไหนคอยติดตามนะเพราะว่าจะไม่ไปทางเดิม นะจะไปทางใหม่เรื่อยๆจนกระทั่ง ทุกเขตตำบลนะอาจจะไม่ทุกหมู่บ้านแต่อาจจะไปทุกเขตตำบลนี้ในสามปีจะมารอบหนึ่งเป็นอย่างอย่างน้อย นะ อย่างน้อยนะบางทีก็อาจจะห้าปีเลยตั้งแต่มาวัดป่าปทุมธรรมวารามนี้เคยผ่านมารวมแล้วห้าปีนะถึงได้เดินทางมาที่นี่เพราะอะไร เพราะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ท่านอาจารย์ก็เปิดโอกาสให้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ตลอดเวลาและทุกปีก็ได้แต่ ทางคณะสงฆ์ไม่สามารถจะมาได้จะต้องไปผ่านไปทางอื่นบ้างเพื่อจะไป แผ่เมตตาเดินไปเรื่อยๆก็แผ่เมตตาไปสวดมนต์ไปภาวนาไปนะตามหลักของพระพุทธเจ้า นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ ญาติโยมจำไว้เลยนะทุกวันที่ห้า อ่าทุกวันที่ห้า ถึงวันที่สิบมกราคมของทุกปีจะมีการปฏิบัติธรรมธุดงค์ธรรมภาวะผู้นำคณะสงฆ์อำเภอบ้านไผ่ดังนั้นญาติโยมใครอยากจะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญความดีบำเพ็ญธรรมหรือจะสร้าง บุญบารมีด้วยการให้ทานสมาทานศีลร่วมสวดมนต์แต่ละที่ก็สามารถ ร่วมได้นะโยมนะ